สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาแบ่งปันสูตรลดเลือนริ้วรอยด้วยโค้กนะคะ ด้วยโค้กที่เราดื่มนี่แหละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำสบู่ก้อนนะคะ คุณจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นสบู่น้ำผึ้งก็ยิ่งดีสำหรับผิวพรรณเลยนะคะ ขูดด้วยตะแกรงค่ะ เราต้องการสบู่ที่ขูดแล้วอยู่ที่สี่ช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆค่ะ เป็นสูตรมาร์กหน้าค่ะ เมื่อเราได้สบู่มาแล้วนะคะ ขูดให้ได้สี่ช้อนโต๊ะนะคะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะ เมื่อได้สบู่มาแล้วเราก็นำภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้เลยค่ะ ใส่สบู่ลงไปอยู่ที่สี่ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า สิวหัวดำและกระชับผิวหน้าหย่อนคล้อย และยังช่วยกำจัดขนบนใบหน้าหลังจากที่เราล้างออกด้วยนะคะ จากนั้นก็ใส่โค้กลงไปค่ะ โค้กที่เราใช้ดื่มนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนกว่าสบู่จะละลายดีค่ะ คนให้สบู่ละลายนะคะ เมื่อสบู่ละลายดีแล้วจากนั้นนำขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ เราจะใช้วิธีกวนบนเตาไฟด้วยไฟอ่อน สิบห้า นาทีนะคะ กวนให้ได้ สิบห้า นาทีจากนั้นก็ปิดไฟยกลงจากเตาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สูตรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะกรองด้วยตะแกรงเลยค่ะ เมื่อกรองได้สูตรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือน้ำส้มเลยค่ะ น้ำส้มไซเดอร์ค่ะ น้ำส้มสายชูไซเดอร์นะคะ จะเป็นองุ่นหรือว่าแอปเปิลก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อใส่น้ำส้มไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ หากระปุกที่สะอาดใส่สูตรเอาเก็บไว้ใช้ค่ะ วิธีใช้นะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้สูตรของเรานะคะ ใช้แปรงค่ะ แปรงจุ่มในสูตรแล้วก็ทามาร์กให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ แล้วปล่อยให้ปล่อยให้แห้งบนใบหน้าของเราอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาที แล้วค่อยไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้ช่วยทำให้ผิวเด้งใสลดเลือนริ้วรอยตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ใช้เลยนะคะ ทำสูตรสองครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เพียงแค่นี้ริ้วรอยหายเกลี้ยงในสัปดาห์แรกที่ใช้เลยนะคะ เก็บสูตรในตู้เย็นนะคะ วิธีทำทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะ สูตรนี้ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า และก็สิวหัวดำและกระชับผิวหน้าหย่อนคล้อย และยังช่วยกำจัดขนบนใบหน้าหลังจากที่เราล้างออกด้วยนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีผิวหน้าที่ขาวใสลดเลือนริ้วรอยแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ